สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ การ ขับรถ ในถนนนะครับในทางหลวง เป็นการขับรถ ให้ถูกวิธีขับรถให้เกิดความปลอดภัย ครับขับรถให้คนนั่ง นั่งสบายนะครับ จากประสบการณ์นะครับการขับรถมาหลายสิบปีนะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นการแนะนำนะครับ อาจจะไม่เก่งนะครับ แต่ก็ขับรถมา แล้วมัน ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรนะครับ แล้วก็ผู้ขับขี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนที่ร่วมเดินทางด้วยก็ผมบอกว่าขับรถ ขับรถนิ่มนะครับขับรถ ขับรถดีนะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อให้ ทุกท่านได้ลองนำไปใช้ดูนะครับ อันนี้ก็หมานะครับเนี่ยสุนัขเราก็ผ่อนผ่อนคันเร่งหน่อยนะครับเจอสุนัขเพราะว่าสุนัขเนี่ย เขา ไม่รู้อีโนเนครับเขาอาจจะตัดหน้ารถหรืออาจจะถอยนะครับเพราะฉะนั้นเราเจอสุนัขเนี่ยเราต้องผ่อนนะครับ ข้างหน้ามีไฟแดงนะครับไฟแดงเราก็ต้องผ่อนแล้วนะครับไม่ต้องไป เบรกใกล้ๆนะครับ การไปเบรกใกล้ๆนี่ มันอันตรายนะครับ ผู้โดยสารนั่งก็หัวทิ่มค่อยๆแตะเบรกนะครับแตะเบรกเข้าเกียร์ว่างไว้นะครับค่อยๆแตะนะครับ ไม่ต้องไปเบรกจึ๊กนะครับหัวทิ่มนะครับ ค่อยๆเบรกนะครับผู้โดยสารก็จะไม่เวียนหัว แล้วก็การระยะห่างกับรถของ เพื่อนร่วมเดินทางข้างหน้าให้อยู่ในระยะพอดีอย่าไปใกล้เขามาก นะครับแล้วก็อย่าอยู่ไกลมากเพราะว่าต้องให้รถคันอื่นเขาได้จอดในระยะที่พอดีด้วยนะครับ แล้วก็แตะเบรกไว้นะครับ หรือถ้ารถไม่ไหลก็ไม่ต้องแตะก็ได้นะครับแต่ว่า เท้าต้องพร้อมที่จะแตะเบรกนะครับเผื่อรถไหลนะครับ เราอย่าไปดูข้างหน้านะครับเราเราอย่าอย่าไปดูรถข้างๆนะครับเดี๋ยวรถ รถเขาออกไปแล้วก็มันก็จะไหล ตอนนี้ไฟเขียวนะครับไฟเขียวแล้วค่อยๆออกนะครับค่อยๆออกเกียร์หนึ่งครับ ค่อยๆเหยียบคันเร่งไปไม่ต้องออกปูดนะครับ ค่อยๆเข้าเกียร์นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ก็จะขับง่ายกว่านะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดาเนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเหยียบเร่งแรงนะครับค่อยๆเหยียบ ไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าเกียร์ไปเรื่อยนะครับ ตามระดับเกียร์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับ รถคันนี้มีหกเกียร์นะครับ Ford Ranger นะครับ นี่เป็นทางสี่เลนนะครับทางสี่เลนแล้วก็ขับ ด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะครับปกติเราต้องชิดซ้ายนะครับ เวลาแซงแซงขวานะครับแต่ว่า อยู่ที่สถานการณ์นะครับอาจจะแซงซ้ายได้ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่ความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับ การขับรถก็อันนี้เป็นเขตอยู่ชานเมืองอยู่นะครับเราก็อย่าไปวิ่งเร็วเกินไปนะครับ ผมก็ใช้ความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าออกนอกชานเมืองก็วิ่งไม่เกินร้อยนะครับ เก้าสิบร้อยอยู่ในระยะพอดีนะครับเจอไฟแดงอีกก็ เข้าเกียร์ว่างนะครับค่อยๆแตะเบรกไม่ต้องไปแตะมากนะครับค่อยๆแตะ ค่อยๆหยุดรถนะครับ อันนี้ก็ผู้โดยสารจะนั่งสบายนะครับเนี่ยผมก็ขับมาอย่างนี้ก็ได้ ผู้โดยสารเขาก็ชมว่าผู้ขับรถนิ่มครับสบายนั่งแล้วไม่เวียนหัวครับ ก็ รอดูสัญญาณไฟนะครับ เวลาจะออกจากช่วงไฟแดงเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีรถ รถบางคันเนี่ยหลับในนะครับ รถบางคันเมา รถบางคันเสียเบรกแตกเบรกไม่อยู่ เราต้องระมัดระวัง นะครับตลอดเวลานะครับดูกระจกซ้ายขวา นะดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบข้างนะครับ ดูกระจกซ้ายขวา กระจกกลางด้วยนะครับ ดูทำไมไม่ดูได้ไหมครับไม่ดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูมันก็จะชำเลืองดูครับไม่ได้ไป ต้องไปเพ่งเล็งดูอะไรชำเลืองดูเฉยๆครับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนครับ บางที คน ขับรถ ผ่าไฟแดงนะครับขนยาบ้าผ่าไฟแดง มาชนเรานะครับตำรวจกำลังวิ่งไล่จับ ตามข่าวมีมีเหตุการณ์สุดวิสัยเกิดขึ้นในตลอดเวลาเพราะการชำเลืองดูรอบข้างเรานี่ ก็จะทำให้เกิด ความปลอดภัยนะครับจะทำให้เราแก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ไฟเขียวนะครับก็ค่อยๆออกนะครับค่อยๆเข้าเกียร์หนึ่งไปนะครับ ไม่ต้องเร่งแรงนะครับ เข้าเกียร์สองนะครับเนี่ยรถก็จะนิ่มนะครับ ปึ๊บเข้าเกียร์สามนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับบางคนพุ่งออกปู๊ดไปก็ก็ช่างเขานะครับเราอย่าไปทำเหมือนเขา ปึ๊บเข้าเกียร์สี่ครับไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบนะครับ แต่ว่าขับ ความเร็วปกติก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยครับใครช้ากว่าเราก็แซง ใคร เร็วกว่าก็ให้เขาไปก่อนนะครับไม่ต้องไปวิ่งแข่งเขานะครับ การขับรถเนี่ยเราก็ขับสไตล์ของเรานะครับไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็จะเข้าเกียร์หกนะครับ อ่าเกียร์สุดท้ายแล้วนะครับ การการขับอย่างนี้เกิดผลดียังไงครับ ผลดีก็คือว่า หนึ่งนะครับรถของเราจะคงทนนะครับจะใช้งานได้นาน นะ เราเราค่อยๆขับเนี่ยรถเราจะทนทานมากนะครับผมใช้รถมาแต่ละคันเนี่ย สิบกว่าปีนะครับซื้อมามือสองเนี่ยใช้ได้สิบ สิบเอ็ดสิบสองปีครับ ไม่ไม่ค่อยได้ซ่อมแซมอะไรเลยนะครับก็เปลี่ยนแค่ น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยางเปลี่ยนคือมันเป็นเรื่องของการบำรุงรักษานะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่พวกเนี้ยซ่อมหนักๆซ่อมเครื่องซ่อมอะไรไม่เคยมีนะครับ การขับรถ กระโชกโคกหักเบรกแรงๆหัวทิ่มนี่ มันก็จะมีข้อเสียก็คือ เบรกผ้าเบรกก็จะสึกเร็วนะครับแล้วเราก็ได้เปลี่ยน คลัตช์ก็จะได้เปลี่ยนครับแป๊บเดียวครับ อะไรต่างๆก็จะได้เปลี่ยนนะครับ การขับรถแบบนั้นนะครับ แต่การขับรถแบบผมนี่ จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรจะใช้ได้นานมากนะครับ อ่าเบรกนี่ซื้อมามือสองนี่เบรกใช้จน ใช้จนขายครับใช้มาสิบกว่าปีก็ขายให้เพื่อนคนอื่นได้ไปใช้เบรกผ้าเบรกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ อ่าคลัตช์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับ นี่คือข้อดีนะครับของการขับรถให้ถูกวิธีแล้วก็ให้ใช้ได้นานนะครับ อ่ามาเล่าต่อนะครับ ขณะที่เราขับรถเนี่ย เราก็ต้องใช้กระจกนะครับทั้งสามบานเลยนะครับ ซ้ายขวา ล่างนะครับชำเลืองดูนะครับ ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องไปเพ่งเล็งอะไรมากมายครับชำเลืองใช้หางตาครับชำเลืองดูเป็นมันเป็นของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับใช้ใช้ใช้ sense sixth sense อีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูนะครับสำคัญมากๆเลยก็คือ เกจความร้อนของรถนะครับโดยเฉพาะเป็นรถมือสองนะครับ มาซูมดูที่เกจความร้อนนะครับ เราต้องชำเลืองดูนะครับ ยิ่งการใช้รถมือสองนี่รถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนี่ ต้องต้องต้องดูนะครับชำเลืองดูเรื่อยๆนะครับบางทีน้ำมันรั่วนะครับ นะถ้าน้ำรั่วความร้อนเกินครึ่งหนึ่งนะครับ เราต้องรีบจอดดับเครื่องทันทีนะครับ นะเพื่อที่จะไม่ให้เครื่องพังนะครับนี่สำคัญมากนะครับ ถามว่าต้องดูบ่อยไหมนะครับก็ก็ไม่ต้องดูบ่อยเท่าไหร่ก็ชำเลืองดูนะครับ อ่าดูบ่อยก็ดีครับ แต่ว่าหลักๆเราต้องดูมองไปข้างหน้านะครับ ขับรถต้อง มีสมาธิหน่อยนะ ก็วิ่งไปเรื่อยนะครับดูรอบข้างสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ การขับรถเนี่ยมันมีเพื่อนร่วมเดินทางหลายประเภทนะครับ มีคนขับรถเก่งคนขับรถไม่เก่ง คนเมาแล้วก็ขับรถ นะครับ มี คนที่ท้าแข่งในระหว่างขับรถ โอ้ยมีอะไรเยอะแยะนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่จะ เกิดขึ้นนะครับมีสัตว์วัวควายมีหมา มีเด็ก มีคนแก่ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังมีสมาธินะครับ เดี๋ยว ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการขับรถนะครับ มันมีการขับรถนี่เล่าจนไม่สุดนะครับมัน เล่าได้ยาวนานมาก การขับรถในภูเขา การขับรถในทางขรุขระ การขับรถในเวลากลางคืน ครับก็ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ